ผมไม่น้อยใจเพราะว่าผม happy กับการอยู่กับตัวเองกับการอยู่กับลูกส่วนเขาว่าผมรู้สึกสงสารเขาว่ามึงไม่คิดจะ relax บ้างเลย มึงไม่อยากความสุขบ้างเลยเนี่ย มึงอยู่กับลูกอะ
จริงๆแล้วความสุขของเราคือทำงานหรือเปล่าหรือไม่จริงๆตอนนั้นเราก็เหนื่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไม่ความสุขของหนูคือทำงานค่ะ
ความสุขของเขาคือการทำอะไรสักอย่างแล้วได้เงินมาแล้วแบบเฮ้ยฉัน
อืม
มีคุณค่าแล้วในวันนี้อะไรนั่น
ใช่
ค่ะ
คือเขา
ใช่ใช่เลยใช่เลยเมื่อก่อนเราจะไลฟ์วันละ8ชั่วโมง10ชั่วโมงใช่ไหมวันนี้ก็ถ้าไม่อยากไลฟ์ก็นอนจ้ะมี
ครับ
อ่า
แล้วมันก็จะมี moment ที่แบบไปเที่ยวต่างประเทศกันไหมอะไรอย่างงี้ค่ะ
ทำเป็นพูดนะว่าแบบเอ้ยจะไปเที่ยวจะจ่ายตังค์เนี่ยก็สุดท้ายก็เสียดายตังค์ครับผมบอกว่าโอเค <laughs> ผมก็หาเรื่องให้เขาใช้เงินนะเขาบอกว่าโอเคชอบอะไรอยากทำงานใช่ไหมก็ไปใช้เงินกับงานให้เต็มที่เลยแล้วอยากทำเพลงใช่ไหมเพลงหนึ่งปกติลงทุนสักหลักแสนเนี่ยผมบอกโอเคเพลงนึงเขาให้ตัวเองลงทุนเลยหลักล้าน10 ล้านก็ได้ลงทุนไปเลยทำหนังไปเลย100 ล้านอย่างเงี้ยทำไปเลย ใช้เงินกับหนังไหนๆก็อยากทำงานแล้วก็ใช้เงินงานให้เต็มที่
ใช่ใช่
แอบถามนะเขางกมากเลยเหรอ
งกมาก
<laughs> ตอบเร็วมาก
สุดๆเลยอะแต่ว่า แม่ผมชอบนะ
อืม
แม่ผมบอกว่าเฮ้ยโชคดีมากเลยที่ได้ลูกเจนเป็น
ในความเป็นคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะเราสองคนมีวิธีการในการเลี้ยงลูกคล้ายๆกันไหมคะ
ความขยันนะยกให้เขาคือแบบที่หนึ่งนะครับคือขยันมากทำงานดึกนะแล้วก็คิดงานต่อเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ นอน บางทีจาย่าตื่นมาตีสี่อย่างเงี้ยครับ ถ้าแบบผมไม่ตื่นเขาก็ตื่นมาชงนม6 โมงเช้าตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวให้ยูจินเอง ไปโรงเรียนไปส่งโรงเรียนคือตอนเช้าเนี่ยผมแบบยังตื่นไม่ไหวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเจนเนี่ยคือตื่นแบบทุกวันไปรับไปส่งครบทุกวันผมถึงบอกว่า ไม่พักผ่อนบ้างเลยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เขาชมอยู่นะจ๊ะ
ชม
<laughs> ถึงจะดูเหมือนบ่นนิดหน่อยก็ตาม
เขาเป็นห่วงเราแหละที่เขาบ่นน่ะหนูรู้ค่ะหนู
นะ เขาห่วง ใช่
รู้ mindset เขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงแต่ว่าเขารักเราอะคือเนี่ย4
ใช่
ปีกว่าแล้วพี่ถ้าไม่รักกันจริงอะอยู่กันไม่ถึงทุกวันนี้หรอกหนูไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นเลยนะว่าเขาจะนอกใจจะเที่ยวจะอะไรเพราะว่า4 ปีที่ผ่านมามันทำให้หนูคิดว่า เขาหนูโชคดีมากที่หนูเจอเขา
ค่ะยูจีนติดคุณพ่อมาก
ติดมากค่ะ
ติดมากติดมากกว่าแม่ค่ะ
มากกว่า
อ๋อเหรอ
แบบว่าถ้าไม่มีแม่นอนด้วยไม่เป็นไรอะแต่ถ้าไม่มีพ่อคือบ้านแตก
กี่ขวบแล้วนะคะยูจิ
3 เดือน3 ขวบครึ่งค่ะ
อ๋อค่ะแล้วจาย่าล่ะคะส่วนใหญ่จะเป็น
จาย่าตอนนี้พี่เลี้ยงนิดนึงค่ะเพราะว่าช่วงเทศกาลเราทำงานกัน
อ๋อ
หนักมากบางคนน่ะในช่วงเทศกาลอาจจะมองว่ายิวไม่ค่อยได้เข้าไลฟ์เยอะหนูต้องบอกงี้นะว่าถ้าไม่มียิวมันก็ไม่สำเร็จขนาดนั้นนะเพราะว่าหลังบ้านลูก2 คนนะคือเขาต้องเอาอยู่หมดเลยแล้วหนูแบบสงสารเขามากเลยหนูขึ้นไปไลฟ์สดตี
อืม
3อ่ะเขายังป้อนนมลูกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เหมือนแบบโอ้ แบบขอบคุณนะ
มีช่วงหนึ่งที่ต้องแยกห้องนอนกันตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะถึงขั้นหนูต้องร้องห่มร้องไห้เลยคะ
อุ้ยหนูไม่เคยแยกนอนกับเขาอ่ะการห่างกันวันสองวันอ่ะมันเป็นอะไรที่เรื่องใหญ่สำหรับบ้านเรามากๆอะไรเงี้ยแต่พอมีลูก2
ค่ะ
คนอ่ะความคิดที่เราวางไว้คือเราต้องนอนด้วยกันอบอุ่นกอดกัน4 คนแต่ไม่จ้ะลูกคนเล็กร้องก็ต้องแยกลูกคนโตร้องก็ต้องแยกกลายเป็นว่าแล้วหนูต้องไปนอนกับจาย่าสองคน
เพราะไม่งั้นมันตื่นกันหมด
ใช่แล้วหนูร้องไห้หนักมากเลยอ่ะแล้วหนูพอร้องไห้หนูก็เหมือนโกรธเขาไปอยู่ๆก็ไปโกรธเขาอ่ะแบบ
แต่จริงๆก็คือแค่แยกไปเพื่อให้ลูกได้นอนถูกไหม
คนละห้องเนี่ยมองเห็นด้วย
เอ้า
แต่มันไม่ได้กอดกันไงพี่อั๋นปกติ
อืม